สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาเจอกับครูอ้ายในรายวิชาพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเกมรับส่ง โยนบอลลงตะกร้านะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูอ้ายสอนไปแล้วนะครับเกมนะครับสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของเกมเด็กๆสามารถนำเกมที่ครูอ้ายสอนนะครับไปเรียนรู้นะครับไปเล่นกับเพื่อนๆผู้ปกครองได้นะครับซึ่งการเล่นเกมนั้นนะครับจะทำให้เด็กๆเกิดความสนุกสนานและเพลิดเพลินนะครับโดยที่เด็กๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูเกมกันครับว่าเป็นอย่างไรในส่วนของเกมรับส่งนะครับบอลโยนลงตะกร้ามี วิธีการเล่นและ จุดมุ่งหมายของการเล่นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับก่อนอื่นเลยเรามาดูว่าประโยชน์ของการเล่นเกมนะครับที่ครูอ้ายจะสอนนั่นมีประโยชน์อย่างไรซึ่ง เกมของครูอ้ายนั้นไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนที่ครูอ้ายบอกเป็นเกมหรือกิจกรรมทางกายนั่นเองนะครับประโยชน์ของการเล่นเกมนะครับคือหนึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับสองทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสเกิดความสนุกสนานและก็เพลิดเพลินนะครับสามก็คือสร้างความอะไรครับสามัคคีในกลุ่มหรือในหมู่คณะนะครับสี่ทำให้เรารู้จักในเรื่องของการแพ้ชนะแล้วก็รู้จักการให้อภัยนะครับกับเพื่อนๆหรือบุคคลที่เราเล่นด้วยนั่นเองนะครับต่อไปนะครับข้อที่ห้าก็คือฝึกให้เราเป็นคนมีความมีอะไรครับระเบียบวินัยยอมรับกฎและกติกานะครับในการเล่นนะครับและการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูครับ ในส่วนของการปฏิบัติเราจะทำตัวอย่างไรก่อนการเล่นกีฬาทุกครั้งนะครับครูอ้ายบอกทุกครั้งนะครับคือหนึ่งจะต้องอบอุ่นร่างกายนะครับก่อนการเล่นกีฬาหรือเล่นเกมนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับข้อที่สองตรวจสภาพพื้นที่และอุปกรณ์ที่จะใช้เล่นนะครับว่ามีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับข้อที่สามต้องเล่นตามกฎและกติกานะครับไม่เล่นอะไรที่มันรุนแรงหรือเล่นผาดโผนนะครับและที่สำคัญครับไม่แกล้งกันในขณะที่เล่นนั่นเองนะครับและสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดรัดกุมนะครับด้วยการใส่ชุดกีฬารองเท้ากีฬานั่นเองครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจุดมุ่งหมายในการเล่นเกมมีอะไรจุดมุ่งหมายของการเล่นเกมนะครับ โยนบอลลงตะกร้านั้นนะครับก็คือฝึกความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับมือกับตานะครับแล้วก็กำลังแขนและความแม่นยำด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราจะต้องใช้อะไรครับประสาทสัมผัสนะครับระหว่างตานะครับกับมือนะครับและก็กำลังว่าขว้างขนาดไหนโยนขนาดไหนแล้วมันจะสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก็มีไม่มากครูอ้ายบอกแล้วครับเกมนะครับกิจกรรมทางกายนั้นนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆที่เล่นนะครับมีอุปกรณ์และไม่มีอุปกรณ์หากมีก็มีจำนวนน้อยมีกฎและกติกาไม่มากนะครับเรามาดูอุปกรณ์กันครับอุปกรณ์ที่ใช้เล่นหนึ่งก็คือตะกร้านะ ตะกร้านี้เป็นตะกร้าแบบไหนก็ได้ครับสามารถที่จะรองรับลูกบอลได้นะครับสองก็คือลูกบอลนะครับลูกบอลก็มีลูกบอลขนาดที่เราสามารถจับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกวอลเลย์บอลลูกแชร์บอลลูกแฮนด์บอลลูกบาสลูกฟุตบอลสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญครับสามครับ สนามหรือลานกว้างนะครับที่เหมาะกับการเล่นนะครับไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองนะครับโอเคต่อไปหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอะไรครับ อ่าที่เขาเรียกว่าวิธีการเล่นเกมนะครับเราจะเล่นอย่างไรนะครับในส่วนของวิธีการเล่นเกมเลยนะครับหนึ่งนะครับให้นักเรียนแบ่งเป็นทีมนะครับนักเรียนจะสามารถแบ่งออกเป็นกี่ทีมก็ได้นะครับโดยแต่ละทีมต้องมีอะไรครับจำนวนคนที่ เท่าเท่ากันและให้คุณคุณทุกคนนะครับเข้าแถวเป็นแถวตอนนะครับนั่นเองอ่ะตามภาพนะครับเด็กๆเห็นไหมครับอ่าอย่างนี้ครูยกตัวอย่างสองแถวคือแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองนะครับก็เข้าแถวต่อหลังกันไปนะครับต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือให้แต่ละกลุ่มนะครับยืนเข้าแถวตอนนะครับให้ตรงกับตะกร้าของตนเองเห็นไหมครับในรูปนะครับและห่างจากตะกร้าประมาณเท่าไหร่ครับสามเมตรอ่าสามเมตรนะครับพอประมาณนั่นก็คืออะไรครับเอาตะกร้าวางไว้หน้าแถวของตัวเองนะครับตามภาพเห็นไหมครับระยะทางก็ห่างกันประมาณสามเมตรเห็นไหมครับอ่ามีทีมสีเหลืองทีมสีชมพูและทีมสีเขียวเห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็ห่างกันพอประมาณนะครับระหว่างแถวนะครับห่างกันพอประมาณนะครับ เพราะว่าเวลาวิ่งจะได้วิ่งไม่อะไรครับไม่ชนกันนั่นเองนะครับโอเคต่อไป สามนะครับการเริ่มเล่นนะครับให้หัวแถวนะครับโยนบอลลงในตะกร้านะครับแล้ววิ่งมาหยิบลูกบอลไปส่งให้ผู้เล่นคนถัดไปนะครับซึ่งผู้เล่นคนถัดไปก็ไงครับก็จะขยับขึ้นมาแทนเราเราก็ส่งบอลให้เขานะครับแล้วเราก็วิ่งไปต่อท้ายแถวแต่ในกรณีที่อะไรครับ หากเรานะครับโยนไม่เข้าเราจะต้องวิ่งไปเก็บบอลแล้วก็มาโยนใหม่จนกว่าจะเข้าเมื่อโยนเข้าแล้วค่อยส่งให้เพื่อนนะครับในลำดับถัดไปนะครับโอเค นะครับหลังจากนั้นนะครับคนไหนที่เป็นยังไงครับได้ นะครับโยนหมดก่อนนะครับแถวไหนที่ทุกคนโยนเข้าตะกร้าหมดก่อนแถวนั้นถือเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับและอะไรครับและ หากเราไม่กำหนดในเรื่องของอะไรครับจำนวนคนในการโยนเข้าเราก็อาจจะใช้เวลาว่ากลุ่มไหนที่โยนเข้าได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด กลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มที่ชนะได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับหลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอและก็วิธีการเล่นไปแล้วให้เด็กๆลองไปฝึกเล่นที่บ้านนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับหากเด็กๆฝึกแล้วนะครับหรือทำกิจกรรมหรือเล่นเกมแล้วนะครับลองมาตอบคำถามของครูอ้ายในกิจกรรมท้ายบทเรียนนะครับโดยนะครับให้นักเรียนตอบคำถาม ดังนี้ข้อที่หนึ่งคือให้นักเรียนบอกจุดมุ่งหมายของการเล่นเกมรับส่งบอลนะครับและโยนบอลลงตะกร้านะครับว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรสองคือเมื่อเล่นเกมแล้วเด็กๆมีความรู้สึกอย่างไรและข้อสุดท้ายครับการเล่นเกมนะครับรับส่งบอลแล้วมีประโยชน์อย่างไรกับเด็กๆบ้างโอเคครับสำหรับวันนี้ครูอ้ายขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมส่งงานของครูอ้ายด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ